Facebook Ad นะครับงบ ห้าสิบ บาทนะครับถ้าเลือกกลุ่มเป้าหมายถูกนะครับยังไงก็รวยเละนะครับผมต้องพูดว่าคนส่วนใหญ่นะครับมักจะคิดว่านะครับคนเห็นเยอะก็มีโอกาสซื้อเยอะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะครับแต่สิ่งที่มันไม่ได้ถูกสักทีเดียวก็คือว่า โพสต์บางโพสต์มีคนเห็นห้าคนนะครับแต่ก็ทำยอดได้เป็นล้านจริงเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งคุณสื่อสารไปให้คนกลุ่มไหนนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดคุณเป็น พนักงานโรงงานทำลูกชิ้นถูกต้องไหมครับถ้าคุณตั้งกลุ่มให้ใครเห็นก็ได้และคุณทำโพสต์ประมาณว่าสะดวกง่ายเวฟแค่สองนาที แน่นอนครับคนต้องเห็นเยอะอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะเป็นโฆษณาที่ใครๆก็น่าจะชอบกินลูกชิ้นถูกต้องไหมครับปุ๊บแต่ถ้าเกิดคุณ อ่ะสมมติคนเห็นสัก หนึ่งพัน คนซื้อสักหนึ่งร้อยคนนะครับก็ซื้อร้อยถุงถุงละร้อยคุณก็อาจจะได้ยอดขาย ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถูกต้องฟังดูเหมือนจะเยอะถูกต้องไหมครับเพราะได้ร้อยถุงต่อวันนะครับแต่ผมตั้งคำถามว่าแล้วถ้าคุณนะครับลองคิดตามตามผมนะว่า ลูกชิ้นราคาส่งสำหรับผู้ที่จะประกอบธุรกิจร้านอาหารหรือร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยปุ๊บซึ่งอาจจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นแค่ห้าล้านนะครับแต่วอลลุ่มในการสั่งเขาอาจจะเป็นสัปดาห์ละ หนึ่งแสน บาทถูกต้องไหมครับตีสักกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะขายหนึ่งออเดอร์คุณอาจจะได้กำไรประมาณ สามหมื่น บาทซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้คุณต้องขายตั้งหนึ่งร้อยออเดอร์คุณถึงจะได้ หนึ่งหมื่น บาทคุณพอจะนึกภาพออกหรือยังครับว่าปริมาณในการเห็นไม่สำคัญสำคัญที่กลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใครนะครับผมถ้าคุณมีงบน้อยนะครับผมคุณเลือกกลุ่มเป้าหมายให้มันชัดมากขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้ารายใหญ่อย่างเดียวก็ได้แต่ผมแค่ให้เห็นภาพว่าโอกาสที่คนซื้อของชิ้นเล็กๆนะครับก็จะมีเช่นบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยไปซื้อของสำเพ็งมานะครับจะทำแบบพี่พี่ว่าได้ยังไงจะเป็นกิจการได้ยังไงคุณก็ลองเอาของเหล่านั้นนะครับมาจัดเป็นกระเช้านะครับเป็นจัดเซตคราวนี้มันก็จะเป็น business ได้แล้วหมายความว่าไงครับ กลุ่มธุรกิจจะซื้อไปมอบเป็นของขวัญให้กับคู่ค้าหรือเอามาเป็นของชำร่วยในการแจกในการทำ ซี เอส อาร์ แจกตาม งานเลี้ยงต่างๆคุณนึกออกไหมครับว่ามันอยู่ที่คอนเซปต์การวางคอนเซปต์แล้วเวลาคุณทำอย่างเงี้ยเงินเงินนะครับสำหรับยิง ad วันละห้าสิบบาทหรือตกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็จะทำให้การเกิดผลสรุปให้แคบขึ้นนะครับก็คือหนึ่งนะครับผมคืออะไรครับเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ชัดนะครับผมสองนะครับผมก็คืออ่าอย่าเพิ่งไปกังวลนะครับกับสิ่งที่เราจะพูดเพราะอะไรครับเพราะห้าสิบบาทมันลองผิดลองถูกได้นะครับฉะนั้นถ้าคุณแบ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ ได้ดีนะครับมันก็จะดีกับตัวคุณวิธีการแบ่งกลุ่มเป้าหมายก็หลักๆแล้วก็จะมีเพศนะครับก็ผมขึ้นภาพให้ดูนะแล้วก็ช่วงอายุนะครับผมแล้วก็รวมถึง location นะครับถ้าคุณเป็นสินค้าที่ยังไม่มีหน้าร้านนะครับก็ใช้เป็นช่วงอายุนะครับจะค่อนข้างดีกว่านะครับช่วงอายุเท่าไหร่ที่น่าจะเห็นของเรานะครับผมแล้วก็เตรียมข้อความมันต่างๆให้เหมาะกับช่วงอายุนี้ช่วงอายุที่เหมาะสมไม่ควรจะช่วงละไม่เกินสิบปีเช่น สามสิบถึงสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า อะไรก็ได้ครับช่วงไม่เกินสิบปีนะครับผมแต่ถ้าเป็นคุณเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น location base นะจะขึ้นง่ายขึ้นหนึ่งให้คนเห็นนะครับธุรกิจคุณในระยะสามกิโล นะครับผมเหตุผลเพราะว่าพอหน้าร้านนะครับบางที ผมก็เหมือนกันเวลาเห็นร้านไหนดีร้านไหนน่ากินนู่นขึ้นเลยครับบ้านอยู่ซอยมิสทีนนะครับขึ้นอยู่ที่สีลมผมก็ไม่อยากไปแต่ถ้าผมรู้ว่า อยู่ที่ เดอะมอลล์บางกะปิหรืออะไรใกล้ๆอย่างเงี้ยครับผมก็จะไปซึ่งจริงๆแล้วมันดีมากเลยนะครับการแบ่งกลุ่มเป้าหมายให้มันชัดและเลือกนะครับฟังก์ชันให้คนเห็น ad ให้มันถูกต้องและเงินห้าสิบบาทนะครับจะทำให้คุณไปเห็นเป้าหมายอย่างที่คุณคาดไม่ถึงยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับถ้าอยากจะให้ทำอะไรเพิ่มหรือให้ทดสอบอะไรเพิ่มหรือไปได้ไปฟังไอเดียอะไรใหม่ๆมานะครับสามารถทักมาให้ผม test แล้วก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ